มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ สู้ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลย
เวลาเราเปิดน้ำเราจะเปิดเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดแรงน้ำก็จะวิ่งมิเตอร์ก็จะหมุนเร็วทำให้เราเสีย
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆโลกของเรานั้นคอยพบเธอมาแสนนาน
ค่าน้ำเยอะเราไปเจอเราก็จะปิดนะคะตรงไหนไม่จำเป็นเราจะปิดน้ำนะคะ เพื่อประหยัดพลังงาน
เก็บขยะทุก
ลูกเสือจิตอาสากลุ่มแปดเราทำดีด้วยหัวใจ